ทำไมยังไงก็รับทำไมยังไงก็รับ เพราะเนื่องจากร้อยละพันเลยสัตว์ร้อยละร้อยดิร้อยละร้อยร้อยละพันร้อยละร้อยมันเก็บงี้เกินนั่นดอก ยังไงก็รับเพราะว่าบริษัททั้งร้อยทั้งทุกวันเนี้ยเป็นบริษัทของในหลวงหมดกูก็นั่งคิดแล้วทำไมต้องเป็นบริษัทในหลวงนั้นหลวงบอกว่ามึงจะทำทุกอย่างในชีวิตมึงเลยยังไง <laughs> นี่มึงก็ไปตีเพราะว่าในหลวงเงินทุนเยอะเพราะบาทสมเด็จเนี่ยภูมิพลนะเต็มบาทถ้าจะบาทภูมิพลเต็มบาทเงินแบบว่าเงินเยอะกว่าชาวบ้านที่นี้ถ้าศักดินาพื้นที่ก็เยอะกว่าคือถ้าคิดจะทำมาหาแดกปั๊บไม่ว่าสมมติกูคิดเฮ้ยทำอาหารหมากูก็ทำดีๆได้นะทำเป็นเนื้อหมา 100% เอ้ย เนื้อหมู 100% ใช่ปะเนื้อหมู 100% มันก็จะแพงไงเหมือนหมูกิโลมาทำอย่างเงี้ยฉันก็เลยคิดออกก็เลยเอาแป้งผสมที่นี่กลายมันกินมันก็ไม่เลยอันนี้ก็ต้นเหตุของของแพงฉันก็เข้าใจแต่ฉันต้องวิเคราะห์จากความเป็นจริงไงเนื่องจากแบบว่าถ้าฉันทำทฤษฎีเหมือนคนทั่วไปฉันกลัวจะติดพฤติกรรมสัตว์มาไงบางตัวเข้าใจปะล่ะไม่หรอกกูว่าทุกวันนี้กูดูแล้วหงุดหงิดบันไหลไม่รู้มันจบมาจากไหนมึงอย่าเอามันเข้ามาเดี๋ยวปะแม่งน่าเกลียด <laughs> กระทืบแม่งเลยมึงเจอที่ไหนอะเหยียดแม่งต่ำๆเลยทุกวันนี้หมอดูพวกมึงก็ทุเรศส่งสังคมมึงไปอยู่สังคมสงเคราะห์ไปฉันอยากรู้ที่ตั้งไอ้เนี่ยโรงเรียนสังคมสงเคราะห์ขึ้นมาถ้าเรียนอะถ้าใครที่มีจิตอาสาจริงแกต้องเรียนที่นี่ <laughs> ฉันจะบอกว่ามีดีนะ <laughs> มีเงินให้นะคณะเนี้ย <laughs> จริงเหรอไม่รู้ดิอุบลรัฐแกตั้งขึ้นมาหรือเปล่าใช่อุบลที่ไหนล่ะอีกคนหนึ่งไงจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อะไรนั่นน่ะ ฉันไม่เหมือนแกหรอกเพราะว่าแกยังแบบว่า ฉันว่าแกโง่นะ <laughs> ไม่รู้ดินะหลวงว่าแกดูพ่อดูแม่แล้วแกยังปรับใช้กับชีวิตแกไม่ได้เลยอะ <laughs> แกอย่าแบวมากเดี๋ยวผัวแกถึงได้ทิ้งแกเข้าใจปะล่ะ